เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่สอง โภชนปฏิสังยุต ข้อ 6 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เมื่อฉันบิณฑบาต เราจักแลดูแต่ในบาตร นี่ก็เป็นมารยาทในการรับประทานอาหารทั่วๆไป เมื่อเด็กๆโดนโยมแม่ตีก็เรื่องอาหารนี่แหละ หลวงพ่อเกิดก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง 2-3 ปี ฉะนั้นจึงทันได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น แล้วบ้านหลวงพ่อเองก็ประสบภัยสงครามกับเขาด้วย ตอนนั้นญี่ปุ่นเข้ามายึดเอาไร่และบ้านเพื่อทำเป็นค่ายทหารของเขา เราก็เลยต้องอพยพไปอยู่ที่อื่น ฐานะซึ่งแต่เดิมปานกลาง พอปุบปับถูกไล่ออกจากบ้าน ต้องจากที่ทำกินก็จนกรอบสุดหวบ อาหารการกินฝืดเคืองไปหมด ขณะนั้นยังเป็นเด็ก พอเห็นเพื่อนๆที่เขากลับจากโรงเรียนกินไอศกรีม กินนั่นกินนี่ ก็อยากกินกับเขาบ้าง แต่ไม่มีเงินซื้อ ด้วยความเป็นเด็กก็อดมองเขากินไม่ได้ ดูปากคนที่กำลังกินอาหารนี่ ถือว่าเป็นการเสียมารยาทอย่างแรง ผู้ใหญ่สมัยนั้นไม่ยอมปล่อยให้ลูกหลานมองใครกินอาหารเด็ดขาด ที่บ้านโยมแม่ไม่ยอมให้ลูกๆมองปากใครกิน ถ้าเห็นท่านตียับเลย ความที่ถูกเคี่ยวเข็นมาอย่างนั้น ต่อต่อมาก็ดีขึ้น โดนตีไป 4-5 หน วันหลังเห็นใครกินอะไรไม่กล้ามอง ก้มหน้างุดไปเลย ฉะนั้นพอโตขึ้นมาก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เรารู้จักพอ คือถูกฝึกให้สันโดษนั่นเอง เราฐานะอย่างไรก็พอใจอย่างนั้น นิสัยที่จะไปอิจฉาใครก็เลยไม่มี อิจฉาตาร้อนใครไม่เป็น เพราะเคยอดมาจนเคยแล้ว ถึงลำบากยากเย็นอย่างไร เราก็อยู่ได้ จากมารยาทเล็กๆน้อยๆนี่เองได้ส่งผลยิ่งใหญ่ต่อมา คืออิจฉาใครไม่เป็น ใครเขาได้ดิบได้ดีก็สนับสนุน ถึงจะดีกว่าเราก็ไม่นึกอิจฉาเลย บรรพบุรุษของเรานี่ท่านฉลาดจริงๆ ในการอบรมลูกๆหลานๆ มารยาทเล็กๆน้อยๆอย่างนี้อย่าปล่อยผ่าน ถึงขาดเงินขาดทองอย่างไรก็อย่าปล่อยให้ลูกหลานไปดูปากชาวบ้านเขากิน ถ้าไม่ระวังกวดขันห้ามปรามเสียแต่ยังเด็ก นิสัยขี้อิจฉาจะพอกพูนขึ้นมาจนแสดงออกอย่างน่าเกลียด หาความสบายใจไม่ได้ตลอดชาติ